วันนี้ผมก็พาน้องหมูมาว่ายน้ำนะครับ และดูน้องหมูนะครับ น่ารักมากเลยนะ โอ้โห คือมันดูคล้ายคนมากๆเลยนะครับ แล้วดูท่าวิ่งดิ <laughs> ขาสั้นนะครับต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมนะ โอ้โห น่าเอ็นดูมากเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ วันนี้ก็พาน้องหมูมาเที่ยวนะครับ อยู่แต่ในฟาร์มนะครับ สงสารน้องหมูนะ โอเค โอ้โห หมูวิ่งได้นะครับ และดูยืนได้ด้วยนะ คือมันดูคล้ายคนมากเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาว่ายน้ำแข่งกับน้องหมูนะครับ นี่เรามาดูหมูว่ายน้ำกันนะครับ เฮ้ย อันนี้มันท่าว่ายน้ำจริงป่ะ นี่มันเป็นการเดินไม่ใช่เหรอ <laughs> แล้วดูน้องหมูนะครับ โอ้ย น่าสงสารมากเลยนะ โอเค เดี๋ยววันหลังผมจะเอาน้องแมวมาด้วยนะครับ โอเค โอ้โห ว่ายน้ำ <laughs> โอ้ อุ้ย ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงจุดหมายแล้วนะครับ โอเค นี่ดำน้ำ เฮ้ย มีเงินด้วย เก็บเงินเอาไว้นะครับ แล้วใครมาทิ้งเงินในสระเนี่ย โอ้โห เสียดายมากเลย คือในสระเนี่ยมันก็จะมีเงินอยู่ประมาณ2,000 เยนหรือเปล่า หรือว่า 3,000 3,000 เยนนะครับ คือดีมากๆเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราจะพาน้องหมูไปเที่ยวกันนะครับ หลังจากที่เราว่ายน้ำเสร็จนะ ว่าไงน้องหมู น้องหมูอูดก่อนหน่อย หมูก่อนนะครับ โอ้ย หมูบ้าอะไรเนี่ย อย่างกับคนเลย อ่ะ อ้าว โอเคครับ เอา โอ้โห น้องหมูไม่กินอะไรเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพาน้องหมูมาตรงนี้นะครับ ไม่รู้ว่าไอ้น้ำยานี้จะใช้กับน้องหมูได้หรือเปล่านะครับ โอเค small โอเคครับ เดี๋ยวผมจะวางน้ำยานี้เอาไว้นะ ไม่รู้ว่าใช้กับน้องหมูได้หรือเปล่า <laughs> โอ้ย หมูหัวโต โอ้โห ดูครับท่านผู้ชม คือแบบสงสารน้องหมูมากเลยนะครับ โอ้ย น้องหมู น้องหมูไม่ต้องตามมาแล้ว โอเค <laughs> แล้วดูนะครับ โอ้โห น่าสงสารมากเลยนะ ไม่น่าไปแกล้งน้องเลย โอเค ขอน้ำยาอย่างอื่นได้ปะ small โอเค ไม่รู้ว่าอันนี้จะใช้ได้หรือเปล่านะครับ สงสารน้องนะ ไม่น่าไปแกล้งน้องเลย ตัวเล็ก เอ้า ชิบหายแล้ว เอ้า โอ้โห เหลือแค่หัว โอ้ my god แล้วผมจะแก้ไขยังไงดีเนี่ย โอ้โห เรียบเลยนะ เรียบร้อยเลยนะครับ สงสารน้องนะ small ไม่น่าไปแกล้งน้องเลย โอเค เดี๋ยวผมจะพาน้องไปที่ฟาร์มเหมือนเดิมนะครับ สงสารน้องนะ โอ้โห แล้วดู โอ้โห ไม่น่าแกล้งน้องเลยนะครับ <laughs> ขอโทษ ขอโทษ โอเค ฟาร์ม โอ้โห สงสารน้องมากเลยนะครับ <laughs> ขอโทษนะน้องหมู ขอโทษที่ทำแบบนี้เนี่ย โอเค โอ้โห แล้วน้องใช้ชีวิตได้ไง <laughs> น้องยังตามเรามานะครับ ขอโทษ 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 โอเค รู้สึกผิดเลยนะครับ เอาจริงนะ สงสารน้องนะครับ น้องสามารถมากับเรานะ โอเค บ๊ายบาย ขอโทษนะน้องหมู สงสารน้องนะครับ เดี๋ยวเราพาอะไรไปเที่ยวกับเราดี น้องไก่ไหม คุยกับไก่นะครับ เขาไม่มี เฮ้ย เอ้า ไม่มากับเรานะครับ ไม่มาจริงด้วย เอาหมูตัวนี้ก็ได้อะ เขาไม่มี โอเค นี่เข้ามากับเราแล้วนะครับ เฮ้ย ไก่ก็มา เฮ้ย หมูก็มา น่ารักมากเลยนะครับ น้องหมู น้องไก่นะ โอเค เฮ้ย เราลืมเปลี่ยนชุดด้วย เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ พาน้องหมูขี่รถนะครับ ไม่รู้ว่าน้องหมูขี่รถได้หรือเปล่า ให้น้องหมูนั่งในรถนะครับ โอเค น้องหมู <laughs> โอ้โห แล้วแบบฮามากนะครับ พาน้องหมูไปเที่ยวนะ แล้วทำไมน้องหมูเป็นแบบนี้อะ โอ้โห สงสารน้องเลยนะครับ <laughs> ตาของเธออยู่ไหน โอ้โห คือด่าแรงมากเลยนะครับ โดนหมูด่านะ หมูพูดได้ด้วย โอ้โห ไอเกมนี้คือไม่ธรรมดาเลยนะครับ โอ้โห หมูในเกมนี้นี่ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ ยอมรับเลยนะ เดี๋ยวเราจะพาน้องหมูไปซิ่งนะครับ นี่ซิ่งซิ่ง โอ้โห ฟาสเจ็ดยังต้องยอมนะครับ โอเค เออ เป็นไงล่ะ ซิ่งสถานฟ้า โอ้โห โอ้ย โอ้ย รถชิบหายแล้ว เอาจริงผมชอบรถคันนี้มากๆเลยนะครับ คือมันดูเท่ดีนะ เอาชนชน โอ้ย โอเคครับ พอก่อนนะ น้องหมูมาแล้ว น้องหมูอุด พาน้องไปเที่ยวนะครับ สงสารน้องนะ พาน้องไปที่ไหนดี พาร์คไหม สวนสนุกนะครับ โอเค เดี๋ยวจะพาน้องหมูมาเล่นตรงนี้นะครับ เล่นเหมือนเด็กเลยนะ โอเค หมูสไลด์นะครับ <laughs> น่ารักมากเลย น่าเอ็นดูมากเลยนะครับ แล้วขึ้นในนี้ได้ปะ แอคชั่นไม่ได้นะครับ เสียดายมากเลยนะ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามมาไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ See ya.